บอที่ผลักดันมา3 ปีแต่ปีนี้มีสมัคร500คุณหนูดุ้งดิ้งสดิ้งทองคุณหนูตุ้งติ้งของพวกเธอน่ะ คุณหนูตุ้งติ้งประธานซอฟต์พาวเวอร์คุณหนูตุ้งติ้งประธานรองประธาน30 บาทเวอร์น่ะได้เรียนเป็นคนอันดับต้น สมัคร500สมัคร500คัดออกไปทั้งหมด400ตัดชื่อออกไป400เหลือ100เดียว คุณหนู อุ้งอิง เป็นบุตรคนอันดับต้น ที่ถูกคัดให้เรียนในหลักสูตรนี้นอกจากนั้น มีลูกหลานนามสกุลเทพสุทินลูกหลานนามสกุลสอดไส้ลูกหลานนามสกุลอิสระภักดีของรัฐมนตรีลูกหลานนามสกุลรวมทั้งเพื่อนของอุ้งอิง ชื่อคุณเอิงที่เดินตามเศรษฐาทวีสินที่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆหน้าใหญ่ๆอ่ะ ไอ้ผู้ชายหน้าใหญ่ๆที่เดินตามก้นตุ้งติ้งทุกครั้งเดินตามก้นเศรษฐาทวีสินทุกครั้งนั่นเขาว่าเพื่อนสนิทตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นแฟนแต่ไม่ใช่อ่ะนั่นแหละ ก็ได้เรียนด้วย ได้เรียนด้วยไม่มีอภิสิทธิ์ค่ะไม่ใช้เส้นค่ะแต่กลุ่มก้อนพวกมึงได้เรียนพร้อมเพรียงกันทั่วหน้านะคะกลุ่มก้อนพวกมึงได้เรียนกันทั่วหน้ามีใครอีกคะ มีใครอีกคะ มีใครอีกคะ นอกจากนี้ยังมีใครอีกคะ นอกจากนี้ การสมัครเข้าอบรมหลักสูตรวปอ บอ รุ่นอายุตั้งแต่ประมาณสัก30กว่า40กว่าไม่ต้องถึง51ก็สามารถเรียนได้ซึ่งวปอ บอ รุ่นที่1นี้ได้มีผู้สมัครจำนวนมากแต่สามารถสอบและผ่านขั้นตอนการสัมภาษณ์ได้ทั้งสิ้น492คนโดยมีข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนนักการเมืองและนักธุรกิจอาทิเช่นนายชัยชนะเดชเดโชสสประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจ1นางสาวรัตน์เกล้าสุวรรณคีรีรองโฆษกรัฐบาลลูกอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีซึ่งร่วมรัฐบาลอยู่2นายคณาพจน์โจมฤทธิ์หรือนายเอิงซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและทีมงานนายกรัฐมนตรีและเป็นเพื่อนสนิทของคุณหนูตุ้งติ้ง3นอกจากนั้นยังมีลูกหลานคนดังทายาทนักการเมืองหลายคนอย่างเช่นนายพัชระนริพ พันธ์นายพัชระนริธพันธ์ซึ่งเป็นลูกชายของอดีตรัฐมนตรีพลังงานและปัจจุบัน พ่อเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่ชอบออกมาด่าลุงตู่ว่า9ปีเสียโอกาส8ปีเสียโอกาสเนี่ยบ่อยๆชอบบูลลี่รัฐบาลและบูลลี่ลุงตู่บ่อยๆนางสาวสิรินันท์สิริพานิชซึ่งอันนี้ก็เป็นลูกสาวนักการเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจำไม่ผิดภัทรพงษ์ภัทรประสิทธิ์อันนี้ก็เป็นลูกของคุณพี่ภัทรประสิทธิ์นั่นแหละนะคะเจ้าของแถวตลาดนั่นน่ะอาทิตย์หวังสุภกิจโกศลอันนี้ก็ญาติโกโหติกาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะแล้วก็มีนางสาวสศิยาพัฒน์อันนี้เลาหะพงษ์ชนะอันนั้นนามสกุลเลาหะพงษ์ชนะนะเกี่ยวอะไรกับคุณ นะปรีชาพงษ์ชนะอะไรก็ว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งพิมพ์สิริจีนะวิจารณยะอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็อีกคนหนึ่งนักการเมืองทั้งนั้นอ่ะพระสุลิปตปาพันลบอันนี้ลูกพี่สุวัสดิ์ลิปตาพันลบนะอีตัวพระสุลิปตาพันลบก็อีตัวที่จำได้ไหมเคยเป็นข่าวใหญ่ๆรถสปอร์ตเผาแล้วก็มีนางเอกนั่งอยู่ในรถสปอร์ตแล้วก็รถสปอร์ตไหม้แต่เวลาตอนที่ขับรถไป ต่างจังหวัดอะแล้วรถสปอร์ตไหม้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 อะนั่นแหละนั่นแหละไอตัวเนี้ยลูกพี่สุวัสดิ์แล้วก็มีนามสกุลณัฐธิดาเทพสุทินนะคะเป็นอะไรกับคุณรองนายกลูกสุทินเทพสุทินนั่นแหละนะคะอีกคนหนึ่งนะคะสงกรานต์เตชะนรงค์ลูกพี่ไพวงศ์ผัวเก่าอีแอปทักษะออนมาตลอดอีสงกรานต์เนี่ย ตำรวจมึงก็สมัครได้อะไรมึงก็สมัครได้เป็นโฆษกแล้วมึงก็ไปสมัครได้เพราะมึงเป็นตำรวจมึงอยู่ที่เขาใหญ่มึงก็ไปสมัครได้ พอเขาจะไปหลักสูตรปปอมึงก็ไปสมัครอีกกูก็งงว่ามึงอยู่กองปราบยังไงของมึงว่าสงกรานต์มึงทำงานบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยอ้าวแล้วมึงจะเอามึงเป็นตำรวจอยู่กองปราบแล้วมึงเอาเวลาที่ไหนไปเรียนหลักสูตรวปอก่อนอันนี้กูก็งงกับมึงอีกนะฝากไปถามพ่อมึงหน่อยพี่ไพวงศ์อ่ะ สงกรานต์เตชะนรงค์กูถามก่อนมึงเป็นตำรวจกองปราบมึงไม่ต้องไปปราบอะไรเหรออีสงกรานต์ เอ้ยมึงจะใช้เส้นใหญ่ตลอดเวลาไม่ได้นะพอรัฐบาลชุดนี้มามึงก็ใหญ่ตลอดเลยกูก็ปวดหัวกับมึงจริงๆแล้วก็อีกคนหนึ่งรสิทธิ์สอดส่องก็คือเป็นลูกหรือเป็นอะไรเกี่ยวกับรัฐมนตรียุติธรรมสอดไส้นั่นแหละนามสกุลสอดส่องสอดไส้มันใกล้กันนะจากนั้นมีพัฒนาพร้อมพัฒน์พร้อมพัฒน์ก็ลูกหรือว่าหลานหรือใครสักคนหนึ่งของอีสันติพร้อมพัฒน์นะอดีตรัฐมนตรีนะซึ่งปัจจุบันก็พรรคเขาก็ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วก็มีนายปิยชาติอิสระภักดีนามสกุลพวกนี้โอเคสรุปใหญ่ อันนี้คือพอสังเขป นะพอสังเขป ทั้งหมดได้เข้า เรียนหลักสูตรนะคะวปอ รุ่นมินินะฉันเรียกว่าวปอรุ่นมินิก็แล้วกันนะคะทั้งหมดจะเข้าไปเป็นเพื่อนคุณหนูตุ้งติ้งในการเรียนหลักสูตรวปอรุ่นมินิมึงเชื่อกูไหม เชื่ออะไรคะดร.มัลลิกาเขาจะมีการคัดเลือกประธานมึงเชื่อไหมว่าคุณหนูตุ้งติ้งของกูเนี่ยต้องได้เป็นประธานรุ่นมึงเชื่อกูไหมมึงเชื่อไหมมึงเชื่อกูป่ะคุณหนูตุ้งติ้งได้ต้องรับเลือกเป็นประธานรุ่นอยู่แล้วค่ะเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย เอาให้สุดไปให้สุด ไปให้สุดค่ะคุณหนูไปให้สุดเลย มึงไปให้สุดเลย มึงไปให้สุด โอเคนะคะค่ะทั้งหมดนี้ก็จะไปกองกันนะคะไปกองกัน ทุกนมนี้จะเป็นกองกันอยู่ตรงนั้นนะคะนามสกุลใหญ่ๆพวกนี้ก็ไปกองกันอยู่ตรงนั้นนะคะทั้งหมดพอไปกองกันปุ๊บเนี่ยอย่าไปว่าเขานะคะเพราะว่าเขาถูกคัดถูกสัมภาษณ์ถูกสอบมาอย่างดีข้อสอบไม่ได้รั่ว สอบสัมภาษณ์ก็สอบสัมภาษณ์ข้อสอบก็ไม่ได้รั่วคำถามไม่ได้รั่วนะคะทั้งหมดนี้หลักสูตรเขาบอกว่าไม่มีใครมีอภิสิทธิ์นะคะทุกคนสอบมาทุกคนผ่านการคัดกรองมาแล้วก็ทุกคนผ่านคุณสมบัติมาแล้วทุกคนได้ต้องสอบสัมภาษณ์ ข้อสอบไม่ได้รั่วดูปากมาริกานะคะไม่ได้รั่ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดนั้นคุณสมบัติล้วนๆไม่เกี่ยวกับนามสกุลรุนชาติ โอเคนะคะ จบนะคะ และหลักสูตรวปอ มินินี้ ปีนี้จะสตาร์ทเป็นรุ่นแรก รุ่นแรก ก็แหกแล้วค่ะมึง ปีนี้จะสตาร์ทเป็นรุ่นแรกนะคะหลังจากที่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดทยอยตายไปก็มีทยอยแก่ไปก็มีแล้วก็ยังเรียนอยู่ก็มีนะคะแล้วก็ไปดูงานต่างประเทศอยู่ก็มีนะคะบางส่วนก็ไป spark กันก็ featuring กันอยู่ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็กลับเรียนเพื่อทราบว่าอันนี้คือหลักสูตรนะที่ประชาชนควรทราบทำไมประชาชนควรทราบอ่ะดร.มัลลิกาก็แค่การไปเรียนหลักสูตรบริหารสูงเท่านั้นเองอ่ะดร.มัลลิกามึงจำไว้ว่าปปอมันจะไม่วปอธรรมดา เพราะหลักสูตรการบริหารสูงของวปอทุกครั้งทุกครั้งที่มีการปฏิวัติปฏิสังขรณ์ปฏิรูปปฏิมากรอะไรทั้งหลายเนี่ยไอคนที่อยู่ในหลักสูตรวปอมักจะมาเป็นไม่รัฐมนตรีก็เสนาบดีทุกครั้งเลยกูเห็นมาแต่ละตัวแต่ละคนแต่ละบทบาทแต่ละครั้งแต่ละครั้งกูเห็นมาตั้งแต่กูเนี่ยสาวๆจนกระทั่งกูจะแก่แล้วเนี่ยกูก็ยังเห็นอยู่ว่าอีรุ่นหลักสูตรเนี่ยมันชอบมามันก็เลยชอบไปเรียนกันเข้าใจไหมคะมันชอบมาแล้วมันก็ชอบไปเรียนกันนะไป connection กันนะคะไปมีเพื่อนเป็นผู้มีอำนาจนะคะโดยเฉพาะผู้มีอำนาจในกองทัพเพราะฉะนั้นหลักสูตรวปอคืออะไรผู้มีอำนาจในกองทัพ นะผู้มีอำนาจในกองทัพเรียนอยู่ในนั้นจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ของคนทั้งหมดในกองทัพเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเกิดมึงไม่ใหญ่มึงไม่ได้เรียนไอคนที่อยู่ในกองทัพนะทางด้านฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะหนึ่งถ้ามึงไม่ใช่อธิบดีไม่ได้เรียนถ้าไม่ใช่40ไม่ได้เรียนไม่ใหญ่ไม่ได้ไปเรียนทีนี้ตัดกลับมาที่หลักสูตรวปอรุ่นมินิอายุประมาณ30กว่า40กว่าเนี่ยมันก็ต้องไม่ใช่อธิบดีไม่ใช่40แน่ๆเพราะฉะนั้นใครไปเรียนมันก็จะเป็นระดับยศอย่างเช่นพวกพันเอกพันโทพลตรี something like that แต่อายุไม่เกิน50อยู่ในแรงนี้โดยสังโขปคร่าวๆโอเคนะคะเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆถ้าทุกคนรู้จักคำว่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่เขาพยายามที่จะอบรม brainstorm นะคะกลุยสมองของทุกคนที่เข้าไปเรียนเนี่ยนะไม่ว่ากี่ร้อยคนก็ตามแต่เนี่ยเพื่อให้คุณเนี่ยรักชาติ รักศาสนา รักสถาบันสำคัญของชาติ